I remember black skies, the lightning all around me.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอ่า Football Citystar นั่นเองนะครับผมก็ เป็นเกมใหม่ของ PlayPark ครับผมเพิ่ง close beta เมื่อวานนี้เองครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ผมก็เลเวลสามแล้วนะฮะ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ อ่ารีวิวตั้งแต่เลเวลแรกๆนะครับผมก็ ไปดูโหมดแรกเลยครับ คือโหมด เอ ไอ โหมดนะครับ โหมดฝึกฝนผู้เล่นคนเดียวดวลกับคอมนะครับผมก็ เลือกด่านได้นะฮะ มีด่านของไทยด้วยนะครับ อ่า สยามอยู่ไหนวะ เนี่ยฮะ สยามครับ อะไรเนี่ย ภารกิจใหม่ สักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เลเวลสี่แล้วนะ มันสามารถอัพ status ตัวเองได้ด้วยครับ เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปเลย ของผมก็จะได้เป็นกองกลางนะฮะ ชื่อฟูรินคาซันนะครับ เฮ้ย ปลดล็อก skin สักครู่นะฮะ ผมจะเพิ่มยิงประตูแล้วกัน แล้วก็ พละกำลังครับ ความเร็ว ตัวผมนี่จะเน้นความเร็วเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอล ตั้งรับ ส่งบอล แล้วก็พละกำลังครับ สักครู่นะฮะ เอ๊ะ ดู skin ยังไงนะ ลืม อ๋อ นี่ไง สามารถอัพเลเวล skin ได้โดยใช้ตังค์นะครับผม อัพไปเรื่อยๆครับ แค่นี้พอแล้วแต่ตังค์หมด
你好啊。
ก็ไป ดูกันที่โหมด เอ ไอ โหมดเลยนะครับ หาด่านสยาม อ๋อ กดเริ่มการแข่งขันไปเลยครับผม เอ้ย ลืมใส่ skill ใหม่กำเลย loading ครับ ก็ต้องขออภัยในความ lag นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ คอมยังเน่าๆอยู่ สอง สอง หนึ่ง อ่า
ยินดีต้อนรับสู่แมตช์พิเศษ อย่าแพ้เขาล่ะ
โดยเกม Football City Star ได้เสียงพากย์จากพันธมิตรมาด้วยนะครับผม
ชุด
กด W จะเป็นการใช้ skill วิ่งเร็วนะฮะ กด E จะเป็นการใช้ skill ยิงประตูนั่นเองนะฮะ ก็แล้วแต่คนจะตั้ง skill ไหนฮะ ตอนนี้ยังเป็น closed beta อยู่นะฮะ
ซับ โก้วู้
closed beta ตั้งแต่วันที่ สิบสาม
ว้าว
จนถึง สิบเจ็ด เดือนนี้ฮะ มี replay การยิงประตูด้วยนะ ซึ่งเราโดนยิงแล้ว เกม Football City Star นี้ เล่นเอ้าครับ
ยิง yes yes เรียบร้อยครับ โก้
ส่วนตัวผมว่าเกมนี้ควรเล่นกันเป็นทีมนะ แบบเหมือนเล่นบอลทั่วไปนะฮะ ไปเลย เอามาเอามามา เอากำเบย ต้องขออภัยในความกระตุกสักนิดหนึ่งเลยนะครับ เฮ้ย
ชุด
เอา เอาบอลมา กด S กด S ตอนที่เรายังไม่ได้บอลจะเป็นการ อ่า ให้เพื่อนส่งบอลมาให้เรานั่นเองนะครับ
ซับ โก้วู้ ว้าว
ตอนที่ศัตรูได้บอล ถ้าเรากด S ค้างมันจะวิ่งเข้าไปหาบอลเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม กดลูกศรก็เป็นการเดินนะฮะ เหมือนเกม
ยิง
ฟีฟ่าละ
ลูกออกแวว
กด D จะเป็นการยิงครับ กด S เป็นการส่งบอล กดชิปค้างจะเป็นการวิ่งเร็วนะฮะ อย่างนี้นะครับ เอาเงาะ
โดน ยูฮู
เห็นไหมครับผม
เจ๋งบาล่าชนะใสๆ
ต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับ จะเห็นแถแถบข้างบนที่เป็นคำว่าทีมแดงกับทีมน้ำเงินนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วมันจะเหมือนแบบใช้ท่าไม้ตายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อย่างเงี้ยฮะ จะมีท่าขึ้นมาด้วยอย่างนี้นะครับผม
ชุด
ผมปิดเอฟเฟกต์ไฟไปนะ ไอตอนถ้ายิงจริงมันจะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับ
โดน
ตอนเปิดมันจะแบบแหลกมากเลย ทำเบย เนี่ยฮะ กด เอส ค้างมันจะเป็นการวิ่งตามบอลไปนะฮะ จนกว่าเราจะได้บอลเลย กด ดับเบิลยู มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ
ยิง ลูกออก
ตอนนี้ก็เสมอกันอยู่สองต่อสองนะครับผม เอ้ย สองสอง
โดน ยิง
เชด
โก้เข้าแล้วครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มีระบบอะไรบ้าง แต่ที่เรารู้คือเราเล่นเป็นโกไม่ได้นะฮะ มีอยู่สาม หน้าที่ด้วยกันคือกองหน้ากองกลางกองหลังนะครับ กองหลังก็จะตั้งรับสูงหน่อย
ซัด ยูฮูเจ๋งบาล่าชนะใสๆ
ส่วนกองกลางเนี่ยทักษะจะ เอ้ย ทักษะจะมีทุกด้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านตั้งรับยิงประตูหรือ การบุกก็ตามนะครับพละกำลัง ส่วนกองหน้าก็จะเป็น อ่า แบบเน้นบุกอย่างเดียวฮะ ตั้งรับ ค่าตั้งรับจะไม่ค่อยจะมีนะฮะ เอ้า ส่งอะไรของมึงเนี่ย
ยิง
หก ห้า
ออกอีกแล้ว
สี่ ขอสักลูกกันหมดเลยไหมเนี่ย คงเป็นไปไม่ได้ครับ
อ๋อ ขนาดหลับตาเล่นนะเนี่ยชนะจนได้
ผมกำลังรับข้อความของการแข่งขันนะ สามารถแบ่งปันผลไปทาง Facebook ได้นะ ถ้าคุณใช้รหัส Facebook เล่น สี่ต่อสองครับผมขาดลอย